โหดกมากๆเลยจ้ะ ว้าว ดก ดำคือเหลือเลยโอ้ยเงินทั้งนั้นเลย แล้วก็นั่งตักกันสบายๆเลยจ้ะ เงินทั้งนั้นจ้ะ เสยยัง เวลาเป็นเงินเป็นทองจ้ะตรง เต็มถังแล้วจ้ะ อืม เงินทั้งนั้นเลยจ้ะ เต็มคุแล้ว ประมาณ ไม่ถึงชั่วโมงเลยค่ะ มันดก ตักไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย